ท่าน
ผมทีซี
กดแชร์ให้
เอ๋ย
Channel
ผมด้วยครับ
มือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
นะครับ นี่น้องน้ำมนต์กำลังรำนะครับ
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
ดันครับดันครับดัน ดันเข้ามาตอกบัตรครับตอกบัตรเลย
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ตอบให้ตลอดจ้าจ้าครับผม
รวยศีลรวยธรรม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่
ผู้ชายที่รำเป็นคนที่มาแก้บนครับ
กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋
น้ำมนต์รำสวยกว่ามักครับผม เข้ามาเบิกเจ้าเลยเข้ามาเข้ามา
ย
ตอกบัตรเร็วตอกบัตรเร็วตอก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 
เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
พิธีรำเลย รอให้ห้าหมื่น sub จะลำ แน่จริงดันช่องพี่ถึงห้าหมื่น sub ถึงจะลำ เรียบร้อย
ครับจบไปเลยนะครับ
สาธุจบไปแล้วนะครับ การรำจาก
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ทำมาคำขวัญด้วยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ